สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามเดือนสามสองพันห้าร้อยหกสิบแปด EP ที่หกสิบคลิปสามครับ บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวังเมสุตังเอกาสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเน อนาถปิทิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติปะพันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจสูโสภควาเอตตะโวจะเมตตายะภิกขุ ขะเวเจโตวิมุตติอาสาวิตายะภาริกตายะ ปานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะ สุสมาธิตายะเอกาทะสานิสังขาปฏิกังขากตามิเอกาทะสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธ มตินาปากกังสุปินางปัสสติมนุสานังปิโยโหตุอัตมนุสานังปิโยโหตุเทวตารักขันติสวานาสะอาคิวาวิรังวาตสังวากาตามังสุตังวาตติติสมาธิทยันติ มุทาวันโนปิวสีทติ อะสามุตโหกาลังกาโรติอุตรังอปาวิ มันโตพมะโลกุปาโคโหติ เมตตายะภิกขุขเวเจโตวิมุตติอาสาวิตายะภาริกตายะ ภาวิตายะภาริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมาธิตายะเอ อิเมเอกทะสานิสังขาปฏิกังขา อิติอนุริโสมรณาเมตตาเจโตวิมุตติอติอนุริสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติอติทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิอนุทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการินิอนุทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิหิทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัจจหาการิหิอนุทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการิหิอนุทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัตหาการิหิทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหา เมหิปัจจหาการิหิอนุทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังมยันตุสัพเพมานาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังมยันตุสัพเพพุทธาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังมยันตุสัพเพปุลาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังมยันตุสัพเพพุทธภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังมยันตุ อิเมหิปัจจหาการิหิอนุทัสสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิสัตตหาการิหิอนุทัสสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังมยันตุสัพเพปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังมยันตุสัพเพอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานังมยันตุ สัพเพนานิยาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานาเมนตุสัพเพเทวะเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานาเมนตุสัพเพมนุสาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานาเมนตุสัพเพวินาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขิยตานาเมนตุ อิเมหิตถาการิหิโนทิสามนาเมตตาเจโตวิติกาตาเมหิตถาการิหิทิสามนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุระทิมายาทิสายาสตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพปฏิมายาทิสายาสตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุตรยาทิสายาสตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพทักขินยาทิสายาสตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพปุระทิมายานุทิสายาสัตตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาสัตตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุตรยานุทิสายาสัตตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพทักขินยานุทิสายาสัตตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอิทิมยาทิสายาสัตตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุปริมยาทิสายาสัตตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพปุระทิมายาทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพปฏิมายาทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานังเวนตุสัพเพอุตรยาทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพทักขินยาทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพปุระทิมายานุทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุตรยานุทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพทักขินยานุทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอิทิมายาทิสายาปานาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุปริมายาทิสายา อเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพ ปุทิ ราธิมายาทิสายาภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพปฏิมายาทิสายาภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุตรยาทิสายาภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพทักขินยาทิสายาภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพปุระทิมายานุทิสายาภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุตรยานุทิสายาภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพทักขินยานุทิสายภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอิทิมยาทิสายภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุปาริมายาทิสายภูตาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพปุระทิมายาทิสายาปุคลาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพปฏิมายาทิสายาปุคลาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุตรยาทิสายาปุคลาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพทักขินยาทิสายาปุคลาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพปุระทิมายานุทิสายาปุคลาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาปุคลาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุสัพเพอุตรยานุทิสายาปุคลาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพทักขินยานุทิสายาปุคลาเวลาปิยาปชานิคาสุขิยตานาเวนตุ สัพเพทิมายาทิสายาบุคลาอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาบุคลาอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปุราทิมายาทิสายาตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพปาริมายาทิสายาตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุตรายาทิสายาตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปุราทิมายานุทิสายาตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพปฏิมายานุทิสายาตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายา อัปปภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอิทิมยาทิสายาตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพปุราธิมายาทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปฏิมายาทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุตรายาทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพทักขินายาทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพปุราธิมายานุทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอิทิมายาทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาทิโยอเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพ อุปาทิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปฏิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุตรายาทิสายา ปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพปุราธิมายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพอิทิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปุราธิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพปุราธิมายาทิสายาอาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปฏิมายาทิสายาอาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพ อุตรายาทิสายาอนานิยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอนานิยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปุราธิมายาอนุทิสายาอนานิยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาอนานิยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวยันตุสั พเพอุตรายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอิทิมายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุปาริมายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุรัติมายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปาริมายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุตรายานุทิสายะ อนาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพทักขินายะทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปฏิมายานุทิสายา อนาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพ อุตรายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพทักขินายานุทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพเอติมยาทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุปาริมายาทิสายานาริยาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปุราติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุ สัพเพปฏิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชา อนิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวลาพยาชาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุ สัพเพปุราติมายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปชาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุตรายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพทักขินายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุ สัพเพหิติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปุราติมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปฏิมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุ สัพเพอุตรายาทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปุราติมายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปฏิมายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุ สัพเพอุตรายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพทักขินายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอิทิมยาทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุปาริมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปุรานิมายาทิสายาวินาปติกา อเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปฏิมายาทิสายาวินาปติกาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุตรายาทิสายาวินาปติกาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินาปติกาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุ สัพเพปุราติมายานุทิสายาวินาปติกาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพปฏิมายานุทิสายาวินาปติกาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพอุตรายานุทิสายาวินาปติกาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุสัพเพทักขินายานุทิสายาวินาปติกาเวลาพยาปชานิกาสุขิยตานังวิหารตุ สัพเพเหติมายาทิสายาวินาติกาเวลาปยาวิชานิกาสุขิยตานังมยตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาวินาติกาเวลาปยาวิชานิกาสุขิยตานังมยตุอิเมหิทัสหาการิหิทิสามรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสาสัตตานังปีคานังวเชตวาปีคานังญายะอุปาคาตังวเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาปานะปาริยาทานังวเชตวาอปาริยาทานัง วิเหสังวเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเลริโนโหตุมามาริโนโหกิโนโหตุมาสุขิโนสุขิตตาโหตุมาสุขติตาอิเม อิอัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตายะเมตาตังธัมมังกะระตะตีเตโตสัพพะพยาปะระปะติยาทาหิมุนิติติวิมุตติติเมตตาจาเจโตวิมุตติจาติเมเตโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานะนิธิตา สิบเก้าเทวตายุโชชนคาถาสุขันปตาจานิสุขาภายาปตาจานิโสกาโสกันปตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวะตะจะอิธมาหิสัมมาตังปุคคะสัมปตังสัพเพเวทมามุโททันตุสัมมาสัมปันติทิยาทานังทาทันตุทานัยยะสังนีละละขันตุสุสัพพทาภาวนาวิตา โหตุคันฉันตุเทวตาคาตา สัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังตเตเชนะละขันวันทามิสัพโสหนึ่งสัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังตเตเชนะ ละขันวันทามิสัพโสสองสัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังตาอรหันตานังตเตเชนะละขันวันทามิสัพโสสาม สัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังตเตเชนะละขันวันทามิสัพโสสี่สัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังต เตเชนะละขันวันทามิสัพโสห้าสัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังตเตเชนะละขันวันทามิสัพโสหก สัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังตเตเชนะละขันวันทามิสัพโสเจสัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังตเตเชนะละขันวันทามิสัพโสแปดสัพเพพุทธาวรปัตตาวเจกนังเนยังวรังอนันตานังตเตเชนะละขันวันทามิสัพพโสเก้า ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อม ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้การผ่าตัดครั้งนี้ราบรื่น ขอให้ข้าพเจ้ามาเดินได้ปกติอีกครั้ง และขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนา ให้แก่ข้าพเจ้า และนางฉวีวรรณกันล้อม ครอบครัวกันล้อม ครอบครัวศรีวิชัย ครอบครัวกองแก้ว ครอบครัวแซ่เฮง ครอบครัวกันกระจ่าง และเทวดาที่ปกป้องรักษาตัวข้าพเจ้า และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า และคนที่ข้าพเจ้านึกถึง และวัตถุ มงคล พระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญ เหรียญไหว้เหรียญยอดเศรษฐีและเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งมวลที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพานุภาพแห่งวฤทธิ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ